เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมซูเปอร์ฮีโร่กันอีกแล้ว ก็ <coughs> โปรโมทช่อง นะ ชื่อว่านาซาผู้ชอบดองงาน อันนั้นคือเป็นคู่จิ้นกับแบมผู้ชอบดองงานเลยแหละ <laughs> เอ้ย แม่คู่จิ้นซัดด้วย โอ้ แต่ก็นะ ก็ยินดีด้วยก็ยินดีด้วยที่ได้ เป็นคู่จิ้นกัน นะ เขาก็ทำ intro ใหม่ ทำอะไรต่างๆ เปิด Q&A อย่าลืมท้ากันมา อะไรประมาณนี้นอนได้แล้ว เป็นเปลี่ยนเป็นคู่จิ้น นะ แต่ คลิปนี้นี่ ผมรับรองเลย หน้าแบบนี้หน้าแดงแล้ว โคตรน่ารักอะบอกเลย แบมแบมมานะ นาซาไปคู่จิ้นกับแบมแบม เอ้ย ไม่ใช่ แบม นาซาไปคู่จิ้นกับแบม นั่นแหละ <laughs> เอ้ย ชื่นใจ คู่นี้น่าจะชื่นใจกันจริงๆแหละ ก็คง น่าจะขึ้นป.5 แล้วแหละกำลังจะขึ้นป.5 เดียวกันเนี่ย ส่วนผมก็จะกำลังจะขึ้นป.6 นะ แต่ผมอยู่จังหวัดกำแพงเพชรซะด้วย ก็เลยไม่ได้มีเวลาคุยกันเลย แต่ก็นะ ก็สำหรับก็ ผมก็พูดได้แค่นี้แหละ ว่าเขามีคู่เจนแล้ว เสียดายไม่ใช่ละ ก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รวมถึงการกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ น่ารักกันจริงคุณ